สวัสดีค่ะ กลุ่ม ME14 นะคะทำเรื่องแบบจำลองเชิงตัวเลขการปะทะกันของกระสุนปืนกับแผ่นเกราะที่ทำจากวัสดุเชิงประกอบค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารายงานความก้าวหน้าครั้งที่ 5 กันค่ะ ค่ะ ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาของโปรเจกต์เรานะคะ ก็คืออาจารย์ดร.ชัยณรงค์ ศรีกุลวงศ์นะคะ แล้วก็กลุ่มเรานะคะก็จะประกอบด้วย 2 คนด้วยกันค่ะ ก็คือนายปิยเกียรติ ศรีศาลานะคะแล้วก็ดิฉันนางสาววรรณวิสา อ้นอุ่นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้สอบหัวข้อไปนะคะ สิ่งที่เราสนใจสิ่งต่อมาก็คือ Kevlar นั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องหาคุณสมบัติของวัสดุ Kevlar นี้มาก่อนนะคะ ซึ่งเราหามาจาก 2 ทาง นั่นก็คือ ANSYS นะคะ แล้วก็ Literature งานวิจัยนั่นเอง ซึ่งเราก็หามาจากเว็บ Science Direct ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูส่วนแรกก่อนนะคะ จะเป็นส่วนของโปรแกรม ANSYS เราก็จะเจอวัสดุนี้ในส่วนของ AutoDy เราก็เจอทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือภาพรวมนะคะ ค่ะ ซึ่ง 2 แบบด้านบนนะคะ ก็จะประกอบด้วยชั้น Epoxy ค่ะ ซึ่งงานของเรานั้นเป็นการยิงปะทะของแผ่น Kevlar อย่างเดียวนะคะ ไม่มี Epoxy ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของงานวิจัยนะคะ ค่ะ เราก็เคยพูดมาบ้างแล้วในการรายงานความก้าวหน้าครั้งที่ผ่านๆมานะคะ แต่ครั้งนี้ค่ะ เราได้เจองานที่มี ตารางคุณสมบัติมาให้แล้วนะคะ ก็คืองานนี้นั่นเอง นี่คือตารางคุณสมบัติที่เขาให้มาค่ะ แต่ติดปัญหานิดนึงค่ะ ตรงที่ว่างานนี้นะคะเป็นงานทดสอบหมวกกระสุนนะ หมวกกันกระสุนค่ะ ซึ่งลักษณะทางกายภาพของหมวกนะคะ มันเป็นลักษณะแบบผิวโค้งค่ะ ซึ่งแต่สำหรับงานของเรานะคะ เป็น แผ่นเรียบ แผ่นเกาะของเรานะคะ เป็นแผ่นเรียบค่ะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถนำสองงานนี้มาเปรียบเทียบกันได้นะคะ ค่ะ เราก็เลย หาต่อค่ะ ซึ่งจะไปเจออีกงานหนึ่งนะคะ ค่ะ ซึ่งคืองานนี้นั่นเอง ก็ลักษณะของงานนี้นะคะ ก็จะใกล้เคียงกับข้อมูลที่เราต้องการค่ะ ซึ่งเป็น Kevlar แผ่นเรียบนะคะ แล้วก็มีตารางคุณสมบัติมาให้นะคะ เป็นตารางคุณสมบัติประกอบ แล้วก็จะมีตารางเพื่อให้เราเปรียบเทียบได้ด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ เราก็จะทำการทดลอง simulation จากข้อมูลที่หามานะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ